หนูต้องใช้เวรใช้กรรม
อะไรนะคะคุณยาย
หนูสิ่งที่หนูรอคอย หนูจะได้รู้วันนี้ ตั้งจิตสมาธิโอ้ยยังปรารถนาสิ่งใดก็ยังบานอย่างจิตปรารถนาเจ้าให้โกนตั้งจิตสมาธิ
ณ ดินแดนอารยธรรมเก่าแก่ ยังคงมีอาณาจักรหนึ่งขยายอำนาจแผ่ไพศาลจากสุดเขตแดนกัมพูชา สู่ดินแดนที่ราบสูงของไทย อาณาจักรนั้นคือ ขอม ซึ่งต่อมามีผู้คนหลากหลายเชื้อชาติอพยพมาทำให้เกิดการปกครอง และในพุทธศตวรรษที่ สิบเจ็ด นเรนทราทิตย์ได้สร้างเทวสถานปราสาทพนมรุ้ง สำหรับบำเพ็ญพรตและเป็นที่สักการะเหล่าเทพเจ้า โดยมีเหล่านางอัปสราเป็นเทพธิดาผู้ดูแลเทวสถาน
ชีวิตข้ามีสองสิ่งที่ข้ารัก คือเจ้าและเขาพนมรุ้ง
วาจาชาย ข้าใคร่เชื่อนัก
เพราะข้าจะมาลาเจ้า
ท่านจะไปที่ใด
ข้าจะไปออกรบเพื่อปกป้องบ้านเมือง ข้าขอสัญญาต่อพระนารายณ์เทพผู้ศักดิ์สิทธิ์ หากข้ามีวาสนาต่อกัน ขอให้ได้คู่กันทุกชาติไป
ทั้งชีวิตของข้า ข้ามอบให้ท่านไปแล้ว ข้าจะขอรอท่านอยู่ที่นี่ทุกชาติไป
แต่อนิจจา ชะตาของพวกนางช่างโชคร้ายนัก เหล่าเทวดากล่าวว่าพวกนางชอบรำยั่วยวนผู้ที่บำเพ็ญพรต และนางไม่เคยรักใครจริง จึงมีกฎชะตากรรมที่ว่าห้ามให้พวกนางมีความรัก
นี่นี่เธอ
นางนวลมีอะไรอีกหรือ
ก็ฉันเห็นนางอัปสรน่ะ นางรำในตำหนักน่ะ แอบพบรักกันกับขุนศึก
ฮะ ฮะ ทำให้นางรำในพระตำหนักมีความรักไม่ใช่หรือ
ไม่รู้สิ องค์หญิงพี่คะ นางนางอัปสรแอบพบรักกันกับขุนศึกพี่คะ
ฮะ จริงเหรอ จริงเจ้าค่ะ มันต้องถูกลงโทษ พวกเองไปจับมันมา
ผู้เจ้าจับข้าทำไม
มันนี่ ปล่อยข้านะ
ปล่อยข้า ข้าไม่ได้ทำอะไรผิด ปล่อยข้านะ ปล่อยข้านะ
ปล่อย เจ้ารู้หรือไม่ว่าคบชู้สู่ชายมันผิดกฎ เอายาพิษมา
ปล่อยข้านะ
ต้องตาย
ข้าขอสัญญาต่อพระนารายณ์เทพผู้ศักดิ์สิทธิ์ หากข้ามีวาสนาต่อกัน ขอให้ได้คู่กันทุกชาติไป
ทั้งชีวิตของข้า ข้ามอบให้ท่านไปแล้ว ข้าจะขอรอท่านอยู่ที่นี่ทุกชาติไป
ขอให้หนูโชคดีนะ
ขอบคุณคุณยายมากค่ะ หนูจะออกไปตามหาสิ่งที่หนูรอคอยค่ะ
มาเลยนะคะ ที่นี่ปราสาทเขาพนมรุ้งนะคะ นี่นะคะก็คือไฮไลท์ของปราสาทเลยค่ะ ที่นี่นะคะก็เป็นทับหลังนารายณ์บรมศิลป์นะคะ ซึ่งแต่ก่อนนะคะ มีประติมากรรมที่สวยงามกว่านี้ แต่ว่าหายไป
ฉันฝันถึงเธอคนที่อยู่ไกลแสนไกล ช่างหวานละมุนอบอุ่นข้างในหัวใจ แต่อายไม่กล้าแม้จะบอกกับใคร จึงจูบผ่านสายลมให้พัดพาไป
เพราะฝันและจริงยังไม่เคยพบกัน เพราะหวานเกินไป ไม่ว่าใครก็ต้องใจสั่น เพราะอายเหลือเกินกว่าที่จะพูดคำนั้น เพราะจูบของเธอยังไม่ใช่จูบของฉัน
ความรักครั้งนี้จะเป็นอย่างไร ฉันควรต้องทำใจหรือเปล่า
จะเป็นได้แค่เพียงฝัน ความรักครั้งนี้จะเป็นอย่างไร สุขสมได้ดังใจหรือเป็นฝันชั่วคราว อยู่ที่เธอ ชีวิตของฉันเมื่อพบกับเธอ นั้นจะเปลี่ยนแปลงหรือเป็นเหมือนเก่า เป็นแค่ฝันไป คือคำถามที่ฉันฝากไว้
ฉันวอนให้
ให้สายลมพัดลอยผ่านไป